เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนที่ไม่เคยเรียกร้องความสนใจ ไม่ได้พยายามจะเด่น หรือทำตัว friendly กับใครเป็นพิเศษ กลับมีแรงดึงดูดแปลกๆ ที่ทำให้เราละสายตาจากเขาไปไม่ได้เลย พวกเขาอาจจะแค่นั่งเงียบๆอยู่ในมุมห้องทำงานของตัวเองไป หรือตอบคำถามเราด้วยประโยคสั้นๆห้วนๆที่ดูเหมือนไม่ใส่ใจ แต่ลึกๆแล้ว สายตาของเรากลับเฝ้ามองหาแต่เขา ความคิดของเราก็วนเวียนอยู่กับการพยายามตีความทุกการกระทำที่ดูเล็กน้อยของพวกเขา ในขณะที่บางคนพยายามแทบตายเพื่อเป็นจุดสนใจ ชวนคุยสนุกสนาน สร้างเสียงหัวเราะ แต่กลับไม่สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนในใจเราได้เลยแม้แต่น้อย เมื่อเทียบกับความนิ่งเฉยของคนคนนั้น ปรากฏการณ์นี้มันคืออะไรกันแน่ ทำไมความเย็นชา ความเข้าถึงยาก ถึงกลายเป็นเสน่ห์ที่ทรงพลังได้อย่างน่าประหลาด หลายคนอาจจะบอกว่ามันก็แค่รสนิยมส่วนตัว แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปในเชิงจิตวิทยา เราจะพบว่าเบื้องหลังกำแพงน้ำแข็งที่เราเห็นนั้น ซ่อนกลไกทางใจที่ซับซ้อนและน่าทึ่งเอาไว้ กลไกที่สะกดใจเราได้ โดยที่เราเองก็ไม่ทันตั้งตัว ความเย็นชาที่เห็นอาจไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือเกราะป้องกันที่ถูกสร้างขึ้นจากประสบการณ์ที่เจ็บปวด ความนิ่งเฉยที่สัมผัสได้อาจไม่ใช่การไม่ใส่ใจ แต่มันคือภาษาของคนที่เรียนรู้ที่จะปกป้องหัวใจตัวเองอย่างถึงที่สุด วันนี้เราจะไม่ได้มาตัดสินว่าใครถูกใครผิด แต่จะมาไขความลับที่ทำให้คนเย็นชากลายเป็นคนน่าดึงดูดจนใครๆก็อยากเข้าใกล้ เราจะมาสำรวจเบื้องลึกของจิตใจมนุษย์ เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมสมองของเราถึงตอบสนองต่อความนิ่งเฉยด้วยความหลงไหล และนี่คือการเดินทางเข้าไปในโลกของเสน่ห์แห่งความเย็นชาที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณเคยคิดครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเหตุผลเป็นข้อๆ ผมอยากชวนทุกคนปรับมุมมองที่มีต่อคำว่าคนเย็นชากันก่อนสักนิดครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วคำนี้มักจะถูกมองในแง่ลบ เราอาจจะนึกถึงคนที่ไม่แคร์ใคร คนที่ดูไม่มีหัวใจ แต่ในความเป็นจริงครับ ความเย็นชามันซับซ้อนกว่านั้นมากครับ ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมที่ดูนิ่งและห่างเหินแบบนี้ มักถูกมองเป็นกลไกป้องกันตัวเองรูปแบบหนึ่ง ลองจินตนาการถึงทหารในสนามรบดูนะครับ เกราะที่พวกเขาสวมไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่มีเลือดเนื้อหรือไร้ความรู้สึก แต่เกราะนั้นมีไว้เพื่อปกป้องอวัยวะสำคัญจากอันตราย ความเย็นชาก็ทำหน้าที่คล้ายๆกัน มันคือเกราะทางอารมณ์ที่คนคนหนึ่งสร้างขึ้น เพื่อปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด ความผิดหวัง หรือการถูกทอดทิ้งที่เคยเจอมาในอดีต คนที่วันนี้ดูเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย อาจจะเคยเป็นคนที่รู้สึกมากเกินไป จนหัวใจพังมานับครั้งไม่ถ้วนได้ครับ พวกเขาเหมือนสัตว์ป่าที่เคยบาดเจ็บ พอเรายื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือ แทนที่มันจะรับไว้ มันกลับขู่และถอยหนี ไม่ใช่เพราะมันเกลียดเรา แต่เพราะมันเรียนรู้ว่าการเข้าใกล้หมายถึงอันตราย หนึ่งในทฤษฎีที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดคือ ทฤษฎีความผูกพันหรือ attachment theory ที่บอกว่าประสบการณ์ในวัยเด็กกับผู้เลี้ยงดู มีผลอย่างมหาศาลต่อรูปแบบความสัมพันธ์เราตอนโต คนที่ดูเย็นชามักจะมีรูปแบบความผูกพันที่เรียกว่าแบบหลีกหนี หรือ avoidant attachment ลองนึกภาพตามนะครับว่า ความต้องการความรักของเด็กก็เหมือนต้นอ่อนที่พยายามจะเลื้อยหาแสงแดด แต่ถ้าทุกครั้งที่มันโน้มตัวไปหาแสง กลับเจอแต่กำแพงหรือเง่าดำท่าทับ นานวันเข้าต้นไม้นั้นก็จะเรียนรู้ที่จะเติบโตในทิศทางอื่นที่ปลอดภัยกว่า แม้จะไม่ใช่ทิศทางตามธรรมชาติก็ตาม เด็กที่การแสดงความอ่อนแอไม่เคยได้รับการตอบสนองก็เช่นกัน พอพวกเขาร้องไห้หรือต้องการความอบอุ่น แต่กลับถูกเมินหรือดุ พวกเขาก็จะเรียนรู้บทเรียนที่เจ็บปวดว่า การเปิดใจและพึ่งพาคนอื่นนำมาซึ่งความผิดหวัง ผลก็คือเมื่อโตขึ้น พวกเขาจะกลายเป็นคนที่ไม่ชินกับการเปิดเผยความรู้สึก ไม่ชอบพึ่งพาใคร และจะรู้สึกอึดอัดมากเมื่อความสัมพันธ์เริ่มจะใกล้ชิดหรือลึกซึ้งเกินไป การรักษาระยะห่างเลยกลายเป็นสัญชาตญาณเพื่อความอยู่รอดทางอารมณ์ของพวกเขา ดังนั้นความเย็นชาที่เราเห็นจึงไม่ใช่การไร้ความรู้สึก แต่เป็นการควบคุมความรู้สึกอย่างเข้มงวด มันคือความพยายามอย่างหนักที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองกลับไปเปราะบางและเสี่ยงต่อการถูกทำร้ายอีกครั้ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเสน่ห์อันน่าประหลาดของพวกเขาครับ เพราะความซับซ้อนที่ซ่อนอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งนี่เอง ที่ทำให้เราอยากค้นหา อยากเข้าใจ และอยากเป็นคนพิเศษที่สามารถทลายกำแพงนั้นลงได้ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ความเย็นชาไม่ใช่แค่บุคลิกผิวเผิน แต่เป็นผลจากบาดแผลและความซับซ้อนทางจิตใจ เราก็จะเริ่มมองเห็นเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ได้ชัดขึ้นครับ ต่อจากนี้เราจะมาเจาะลึกกันทีละข้อ ว่ามีกลไกจิตวิทยาอะไรบ้างที่ทำงานอยู่เบื้องหลังแรงดึงดูดนี้ มาเริ่มกันที่เหตุผลข้อแรกที่ทรงพลังที่สุดเลยครับ นั่นก็คือเสน่ห์แห่งความลึกลับ โดยธรรมชาติแล้ว สมองของเราถูกสร้างมาเป็นนักแก้ปัญหา เราถูกตั้งโปรแกรมให้สนใจในสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ คนเย็นชาก็เหมือนกับกล่องปริศนาที่ถูกล็อกกุญแจไว้ ในขณะที่คนทั่วไปอาจจะเปิดกล่องให้เราดูแทบจะทันที คนเย็นชากลับทำให้เราเห็นแค่ภายนอกที่ปิดสนิท มันกระตุ้นให้สารในสมองที่ชื่อโดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความปรารถนาและความคาดหวังหลั่งออกมา พวกเขาไม่ค่อยพูดเรื่องของตัวเอง ถ้าไม่ถามก็เงียบ การแสดงออกทางอารมณ์ก็น้อยมากจนแทบอ่านไม่ออกว่ากำลังคิดหรือรู้สึกอะไร พวกเขากลายเป็นแผนที่ขุมทรัพย์ที่หายไป ทำให้สมองของเราเกิดคำถามขึ้นมาไม่หยุด เขาคิดอะไรอยู่กันแน่ ข้างในกล่องปริศนานั้นมีอะไรซ่อนอยู่ เขาเคยเจออะไรมานะ ถึงได้เป็นคนแบบนี้ ถ้าเราหาชิ้นส่วนแผนที่ที่หายไปจนเจอได้ มันจะรู้สึกยังไงนะ คำถามเหล่านี้คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้ไฟแห่งความสนใจของเราลุกโชนครับ ช่องว่างที่พวกเขาทิ้งไว้ กลายเป็นพื้นที่ให้จินตนาการของเราทำงานอย่างเต็มที่ เราเริ่มสร้างเรื่องราว เริ่มต่อจิ๊กซอว์จากข้อมูลอันน้อยนิด และยิ่งเราพยายามไขปริศนามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งถลำลึกลงไปในเสน่ห์ของพวกเขามากขึ้นเท่านั้น ในเชิงจิตวิทยา แรงดึงดูดนี้เชื่อมโยงกับความท้าทายครับ การได้รับความสนใจจากคนทั่วไปอาจเป็นเรื่องธรรมดา แต่การได้รับความสนใจจากคนที่ไม่สนใจอะไรเลย กลับให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรางวัลพิเศษ มันกระตุ้นสัญชาตญาณนักล่าที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา เราอยากเป็นคนเดียวที่ไขรหัสลับนี้ได้ อยากเป็นคนพิเศษที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปสำรวจโลกที่ถูกปิดตายของพวกเขา เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนการเล่นเกมครับ ด่านที่ง่ายไปก็น่าเบื่อ แต่ด่านที่ท้าทายมากๆ พอเราผ่านได้เราจะรู้สึกภูมิใจและฟินกับมันสุดๆ คนเย็นชาก็คือบอสใหญ่ของเกมนั่นแหละครับ การที่พวกเขาดูเข้าถึงยากทำให้การชนะใจเขากลายเป็นเป้าหมายที่ดูมีคุณค่าและน่าปรารถนาอย่างยิ่ง ดังนั้นจะเห็นว่าความนิ่งของเขาไม่ได้ผลักเราออกไป แต่กลับดึงเราเข้ามาด้วยความสงสัยใคร่รู้ มันเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ธรรมดาให้กลายเป็นการสืบสวนที่น่าตื่นเต้น และเปลี่ยนตัวตนของเขาให้กลายเป็นรางวัลที่เราอยากไขว่คว้ามา นี่แหละครับ พลังของความลึกลับ มาต่อกันที่เหตุผลข้อที่ สอง ครับ ซึ่งเกี่ยวกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ฝังลึกอยู่ในตัวเรา นั่นคือการรับรู้ถึงความแข็งแกร่งและความมั่นคงทางอารมณ์ ในโลกที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง การเจอคนที่นิ่งสงบย่อมให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปครับ คนที่มีอารมณ์แปรปรวนก็เหมือนเรือโบสลำเล็กที่โคลงเคลงไปตามคลื่นทุกลูก แต่คนเย็นชาที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี กลับดูเหมือนประภาคารที่ตั้งตระหง่านอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อพายุ พวกเขาจึงถูกมองเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูง และมีความแข็งแกร่งทางจิตใจ ภาพลักษณ์นี้ทรงพลังมากครับ เพราะโดยสัญชาตญาณแล้วเรามองหาความปลอดภัยและความมั่นคงในความสัมพันธ์อยู่เสมอ คนที่ดูเหมือนจะรับมือกับแรงกดดันได้ดี คนที่ไม่หวั่นไหวต่ออะไรง่าย ๆ จะสร้างความน่าเชื่อถือและน่าพึงพิงให้เกิดขึ้นในใจเราโดยอัตโนมัติ ในขณะที่คนส่วนใหญ่เป็นเหมือนลำธารที่น้ำไหลเฉียวเสียงดัง เห็นทุกอย่างที่อยู่ข้างใน คนเย็นชากลับเหมือนทะเลสาบที่ลึกลงไป ผิวน้ำนิ่งสงบจนน่าค้นหาว่าข้างใต้มันซ่อนอะไรไว้ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังอยู่บนเรือที่เจอพายุโหมกระหน่ำ คุณจะรู้สึกปลอดภัยกับกัปตันที่สติแตกโวยวายไปทั่ว หรือจะรู้สึกมั่นใจในกัปตันที่ยังคงคุมหางเสืออย่างสงบนิ่ง และใช้สมาธิทั้งหมดไปกับการแก้ปัญหา คำตอบชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับ คนเย็นชามักจะฉายภาพของกัปตันผู้สงบนิ่งคนนั้นออกมา พฤติกรรมที่ดูไม่แยแสของเขาถูกตีความในทางบวกว่าเป็นความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ พวกเขาดูเหมือนเสาหลักที่มั่นคง เป็นที่พึ่งทางใจในยามที่เราอ่อนแอ ยิ่งไปกว่านั้น ในยุคที่ใครๆ ก็โหยหาการยอมรับผ่านโซเชียลมีเดีย คนที่นิ่งเฉยและดูเหมือนไม่ต้องการการยอมรับจากใคร จึงโดดเด่นขึ้นมาทันที พวกเขาดูเป็นอิสระจากความคิดของคนอื่น มีความมั่นใจจากข้างใน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่น่าดึงดูดใจมาก ชีวิตของเขาดูเหมือนจะขับเคลื่อนด้วยแก่นแท้ของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยเสียงชื่นชม หรือคำวิจารณ์จากภายนอก ความแข็งแกร่งที่ว่านี้ยังเชื่อมโยงกับความฉลาดด้วยครับ คนที่พูดน้อยแต่มองการไกล คนที่สงบนิ่งเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ มักถูกมองเป็นคนฉลาดและมีปัญญา ความเงียบของเขาไม่ได้ถูกมองว่าว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่ของการครุ่นคิดทำให้เขาดูมีภาวะผู้นำโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจ มาถึงเหตุผลข้อที่ สาม ครับ ซึ่งเป็นหลักจิตวิทยาที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเราในทุกเรื่อง ตั้งแต่การซื้อของไปจนถึงการเลือกคู่ครอง นั่นก็คือ หลักการขาดแคลน หรือ scarcity principle หลักการนี้อธิบายง่าย ๆ ว่า คนเรามักจะให้ค่ากับสิ่งที่หายากหรือมีจำกัดมากกว่าสิ่งที่หาได้ทั่วไป ลองนึกถึงสินค้า Limited Edition ที่มีไม่กี่ชิ้นในโลก หรือตั๋วคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายที่ขายหมดเกลี้ยง ทำไมของพวกนี้ถึงดูมีค่าและเป็นที่ต้องการมาก เพราะสมองเราถูกตั้งโปรแกรมมาให้เชื่อว่า ของหายากเท่ากับของดี และการได้ครอบครองมันทำให้เรารู้สึกพิเศษกว่าคนอื่น ทีนี้ลองเอาหลักการนี้มาใช้กับความสัมพันธ์ดูครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยคนที่พร้อมจะมอบรอยยิ้ม คำชม และความรักให้อย่างง่ายดาย ความสนใจและความรู้สึกของคนเย็นชากลับกลายเป็นของหายากไปทันที พวกเขาไม่ค่อยยิ้ม แต่พอยิ้มให้คุณ รอยยิ้มนั้นจะดูมีความหมายและจริงใจกว่ารอยยิ้มที่คุณได้รับจากคนอื่นเป็นร้อยเท่า พวกเขาไม่ค่อยชมใคร แต่พอเอ่ยปากชมคุณ คำชมนั้นจะมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือกว่าคำเยินยอใด ๆ พวกเขาไม่ค่อยแสดงความรู้สึก แต่เมื่อเขาเลือกที่จะเปิดใจ หรือแสดงความอ่อนแอให้คุณเห็น มันจะให้ความรู้สึกเหมือนคุณได้รับสมบัติล้ำค่าที่น้อยคนจะมีโอกาสได้สัมผัส ทุกการแสดงออกเชิงบวกที่ได้รับจากคนเย็นชา จึงเปรียบเสมือนรางวัลที่ได้มาอย่างยากลำบาก มันไม่ใช่ของที่ได้มาฟรีๆ แต่เป็นผลจากความพยายาม ความอดทน และการสร้างความไว้ใจ ซึ่งกระบวนการนี้จะยิ่งเพิ่มคุณค่าให้รางวัลนั้นในใจเราเป็นทวีคูณ ปรากฏการณ์นี้ในทางจิตวิทยาเรียกว่า intermittent reinforcement หรือการให้รางวัลเป็นครั้งคราว ซึ่งเป็นรูปแบบที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างพฤติกรรมเสพติด มันเหมือนการหยอดเหรียญตู้สล็อต เราไม่รู้เลยว่าจะได้รางวัลแจ็คพอต ซึ่งก็คือรอยยิ้มหรือคำชมของเขาเมื่อไหร่ ความไม่แน่นอนนี่เองที่ทำให้เราหยุดเล่นไม่ได้ เราจะคอยหยอดเหรียญแห่งความพยายามของเราไปเรื่อยๆ ด้วยความหวังว่าครั้งต่อไปต้องเป็นตาของเราแน่ๆ และนี่คือสิ่งที่คนเย็นชาทำกับเรา โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ การที่พวกเขาแสดงความอบอุ่น หรือความสนใจแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายทำให้เราเกิดความคาดหวัง และโหยหาช่วงเวลาดีๆ เหล่านั้นอยู่เสมอ เราจะเริ่มพยายามทำทุกทางเพื่อจะได้รางวัลนั้นอีกครั้ง พฤติกรรมของพวกเขากำลังฝึกให้เราโหยหาการยอมรับจากเขามากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้น การที่เขาดูเหมือนจะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง และไม่ต้องการใคร ก็ยิ่งทำให้พวกเขากลายเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา คนที่พอใจในชีวิตตัวเองอยู่แล้ว มักจะจีบยากที่สุด เพราะเขาไม่ได้มองหาใครมาเติมเต็ม แต่มองหาคนที่คู่ควรที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโลกที่สมบูรณ์ของเขาอยู่แล้ว การที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ จึงต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างมาก และนั่นทำให้ตำแหน่งคนพิเศษของพวกเขามีค่าเหมือนทองคำ ดังนั้นเสน่ห์ในข้อนี้จึงมาจากพลวัตของความสัมพันธ์ที่ถูกสร้างขึ้นจากความขาดแคลนครับ ความสนใจที่ได้มายาก ความรักที่ไม่แสดงออกบ่อย ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นสินค้า Limited Edition ทางความรู้สึก ที่กระตุ้นให้เราอยากลงทุนเพื่อให้ได้มันมา และยิ่งเราลงทุนไปมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้สึกว่าพวกเขามีค่ามากขึ้นเท่านั้น นี่คือกับดักทางจิตวิทยาอันแสนหวานที่ทำให้เราแพ้ทางคนเย็นชาอยู่เสมอครับ เหตุผลข้อต่อมาเป็นเรื่องของจินตนาการและภาพในอุดมคติที่เราสร้างขึ้นเองในใจครับ ผมขอเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า The Blank Canvas Effect หรือปรากฏการณ์ผ้าใบสีขาว ลองนึกภาพว่าคนเย็นชาเปรียบเสมือนผืนผ้าใบที่ขาวสะอาดและว่างเปล่าดูนะครับ พฤติกรรมที่นิ่งเฉย การพูดน้อย และการไม่แสดงตัวตนที่ชัดเจนของเขาทำให้บนผืนผ้าใบนั้นแทบไม่มีรายละเอียดอะไรเลย ไม่มีสีสัน ไม่มีลวดลายที่จะบอกว่าเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ และนี่คือจุดที่จิตใจของเราเข้ามามีบทบาทครับ เมื่อสมองเจอกับความว่างเปล่า มันมีแนวโน้มที่จะเติมเต็มช่องว่างเหล่านั้นด้วยข้อมูลที่เรามีอยู่แล้ว ซึ่งก็คือความปรารถนา ความคาดหวัง และภาพคู่ในอุดมคติของเราเอง มันเหมือนกับการที่เราได้ตัวละครตั้งต้นในเกมมา แล้วเราก็เริ่มเข้าไปในโหมดปรับแต่ง ใส่คุณสมบัติที่ดีที่สุด เติมเรื่องราวในอุดมคติที่เราอยากให้เป็นลงไป ความเงียบของเขาเปิดโอกาสให้เราได้สวมบทบาทเป็นจิตรกร เราเริ่มแต่งแต้มสีสันลงบนผืนผ้าใบนั้น ความนิ่งของเขาอาจถูกเราตีความว่าเป็นความสุขุมลุ่มลึก การที่เขาไม่พูดเรื่องไร้สาระ อาจถูกเรามองเป็นว่าเป็นคนจริงจัง มีเป้าหมาย การที่เขาไม่ค่อยยิ้ม อาจทำให้เราจินตนาการว่ารอยยิ้มที่แท้จริงของเขาคงจะสวยงามและมีค่ามากแน่ๆ การที่เขามีโลกส่วนตัวสูง อาจถูกเราสร้างภาพให้เป็นศิลปินผู้โดดเดี่ยวที่รอใครสักคนมาเข้าใจ เรากำลังฉายภาพ โปรเจกต์ คุณสมบัติในอุดมคติที่เราอยากเห็นลงไปบนตัวตนของพวกเขา พูดง่ายๆก็คือ เราอาจจะกำลังตกหลุมรักเวอร์ชั่นของเขาที่เราสร้างขึ้นเองในจินตนาการมากกว่าตัวตนที่แท้จริงครับ ปรากฏการณ์นี้อันตรายแต่ก็ทรงพลังมาก เพราะคนเย็นชาแทบไม่ได้ทำอะไรที่จะมาขัดแย้งกับภาพในจินตนาการของเราเลย ในขณะที่คนทั่วไปที่แสดงออกชัดเจน อาจจะเผลอทำอะไรที่ไม่ตรงกับภาพฝันของเราบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆทำให้ภาพในอุดมคติของเราพังลง แต่สำหรับคนเย็นชา ภาพใบนั้นยังคงขาวสะอาดอยู่เสมอ พวกเขาไม่ค่อยแสดงความคิดเห็น จึงไม่เคยขัดแย้งกับเรา ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ จึงไม่เคยทำให้เราผิดหวัง พวกเขาจึงกลายเป็นตัวละครในอุดมคติที่สมบูรณ์แบบได้ง่าย ๆ ในโลกของเรา ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกหลงไหลใครสักคนที่ดูนิ่งและเข้าถึงยาก ลองถามตัวเองดูสักนิดนะครับว่า เรากำลังหลงรักตัวตนที่แท้จริงของเขา หรือกำลังหลงรักภาพวาดบนผืนผ้าใบที่เราลงสีเองกันแน่ การเข้าใจปรากฏการณ์นี้จะช่วยให้เรามองความสัมพันธ์ได้อย่างมีสติครับ มาถึงเหตุผลข้อที่ ห้า ครับ ซึ่งเป็นนกลไกที่ซับซ้อนและเกี่ยวกับความต้องการลึกๆในใจเราเอง นั่นก็คือสัญชาตญาณความเป็นผู้เยียวยา หรือ the healer instinct เมื่อเราเจอคนเย็นชาที่ดูเหมือนมีกำแพงสูงล้อมรอบตัวเอง และเรารับรู้ได้ว่าเบื้องหลังกำแพงนั้นคือบาดแผล มันสามารถกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างในตัวเราขึ้นมาได้ครับ ลองจินตนาการว่าเขาคือกล่องดนตรีโบราณที่สวยงาม แต่ไขลานไม่ได้ มันไม่ส่งเสียงเพลงใด ๆ ออกมา และสัญชาตญาณของเราก็บอกว่า เราอยากจะเป็นคนพิเศษคนนั้น คนที่จะหากุญแจดอกที่ถูกต้องมาไขมันได้ คนที่จะซ่อมแซมกลไกข้างใน และทำให้มันกลับมาบรรเลงเพลงที่ไพเราะได้อีกครั้ง สัญชาตญาณนี้มีรากฐานมาจากความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ที่อยากจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและเป็นที่ต้องการ การได้ช่วยเหลือหรือซ่อมแซมใครสักคนที่ดูแตกสลายทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญ และมีความสามารถพิเศษที่คนอื่นไม่มี ความสัมพันธ์ทั่วไปอาจเปรียบเหมือนการเต้นรำกับคู่ที่พร้อมจะเคลื่อนไหวไปกับเรา แต่การเข้าหาคนเย็นชากลับเหมือนการเจอไวโอลินชั้นเลิศที่สายขาด เราไม่ได้คิดถึงการบรรเลงเพลงคู่ แต่กลับหมกมุ่นอยู่กับความคิดที่ว่า ถ้าเราซ่อมมันได้ เสียงของมันจะไพเราะแค่ไหนกันนะ ความคิดนี้ทำให้บทบาทของเราในความสัมพันธ์ดูยิ่งใหญ่กว่าความรักทั่วไป มันไม่ใช่แค่การคบกัน แต่มันคือภารกิจในการกอบกู้ดวงใจที่แหลกสลาย ความรู้สึกนี้มักจะเกิดโดยที่เราไม่รู้ตัว และมักจะรุนแรงเป็นพิเศษในคนที่มีแนวโน้มเป็นผู้ให้หรือผู้ดูแลอยู่แล้ว พอเจอคนเย็นชาที่ดูเหมือนต้องการความช่วยเหลือ แม้เขาจะไม่เคยร้องขอก็ตาม มันจึงเหมือนเป็นการปลดล็อกบทบาทในอุดมคติของพวกเขา แต่สัญชาตญาณความเป็นผู้เยียวยานี้ก็เป็นกับดักที่อันตรายเช่นกันครับ เพราะมันอยู่บนสมมุติฐานที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ ซึ่งในความเป็นจริง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องมาจากความต้องการของเจ้าตัวเอง การที่เรามัวแต่สวมบทบาทเป็นผู้เยียวยา อาจจะทำให้เราลืมดูแลหัวใจของตัวเองไป การทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปกับการซ่อมคนอื่น จนสุดท้ายตัวเราเองต่างหากที่พัง เสน่ห์ในข้อนี้จึงเกิดจากการที่ความเย็นชาของเขาไปกระตุ้นบทบาทฮีโร่ในตัวเรา มันทำให้ความรักครั้งนี้ดูมีความหมายลึกซึ้ง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจเป็นความสัมพันธ์ที่บั่นทอนเราได้หากไม่ระวัง การตระหนักว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้รักษาทั้งความสัมพันธ์ และหัวใจของเราไปพร้อมกันได้ครับ เจาะลึกจิตวิทยาความผูกพันแบบหลีกหนี ในข้อนี้เราจะกลับมาเจาะลึกหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดอีกครั้ง นั่นก็คือรูปแบบความผูกพันแบบหลีกหนี หรือ avoidant attachment ครับ เพราะนี่คือรากฐานที่อธิบายพฤติกรรม และเสน่ห์ของคนเย็นชาได้ลึกซึ้งที่สุด อย่างที่เกริ่นไปตอนต้น คนที่มีรูปแบบความผูกพันแบบนี้ มักจะโตมาในสภาพแวดล้อมที่ทำให้เขาเรียนรู้ว่า การพึ่งพาทางอารมณ์คือสิ่งที่ไม่ปลอดภัย พวกเขาให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระสูงมาก เพราะสมองเรียนรู้ว่าเพื่อที่จะอยู่รอดและไม่เจ็บปวด เราต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้น แล้วเสน่ห์มันเกิดขึ้นตรงไหน เสน่ห์มันเกิดขึ้นจากความขัดแย้งในใจของพวกเขาเองครับ พวกเขาเหมือนแมวจรจัดที่เคยถูกไล่ตี ลึกๆแล้วมันหิวและโหยหาความอบอุ่น แต่พอเรายื่นอาหารให้มันกลับถอยหนีไปหนึ่งก้าวมองเราด้วยความระแวง ความขัดแย้งระหว่างท้องที่หิวกับความทรงจำที่เจ็บปวดนี่แหละ คือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของพวกเขาตลอดเวลา ถึงแม้ภายนอกจะดูเหมือนผลักไสและไม่ต้องการใคร แต่ในส่วนลึกของจิตใจ พวกเขายังคงเป็นมนุษย์ที่โหยหาความรักและความผูกพันไม่ต่างจากคนอื่นๆ พวกเขาแค่กลัวความใกล้ชิด เพราะมันเชื่อมโยงกับความเจ็บปวดในอดีต ความขัดแย้งระหว่างความต้องการที่จะรักกับความกลัวที่จะเจ็บนี้เองที่สร้างพลวัตอันน่าทึ่งขึ้นมา มันคือการเต้นรำระหว่างการดึงเข้ามาและผลักออกไป ในช่วงที่รู้สึกปลอดภัยหรือตอนที่หิวความรัก พวกเขาอาจจะวนกลับเข้ามาหาคุณเหมือนแมวที่เข้ามาคลอเคลียทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นคนสำคัญที่สุด แต่พอความสำคัญเริ่มจะจริงจังเกินไป หรือคุณเริ่มพยายามจะจับหรืออุ้มเขาไว้ เรียกร้องความใกล้ชิด สัญญาณอันตรายในหัวของพวกเขาจะดังขึ้น พวกเขาจะรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียอิสรภาพและถูกกักขัง และนั่นคือตอนที่พวกเขาจะสะบัดตัวหนี หายเงียบไป หรือสร้างกำแพงขึ้นมาทันที วงจรดึงผลักนี้ทำให้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ด้วยรู้สึกสับสนมาก มันเหมือนการติดอยู่ในเกมที่คาดเดาไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างแรงดึงดูดที่เสพติดอย่างรุนแรง การเข้าใจเรื่อง avoidance attachment จึงเป็นการเปลี่ยนมุมมองของเราจากทำไมเขาถึงเย็นชากับเรา ไปเป็นอะไรที่ทำให้เขาต้องสร้างกำแพงนี้ขึ้นมา มันทำให้เรามองเห็นความเปราะบางที่ซ่อนอยู่หลังความแข็งแกร่ง และมองเห็นเด็กน้อยที่ซ่อนอยู่ในร่างของผู้ใหญ่ที่กลัวการถูกทอดทิ้ง ความขัดแย้งระหว่างความต้องการที่จะรักกับความกลัวที่จะเจ็บนี้เองที่สร้างพลวัตอันน่าทึ่งขึ้นมา มันคือการเต้นรำระหว่างการดึงเข้ามาและผลักออกไป ในช่วงที่รู้สึกปลอดภัย หรือตอนที่หิวความรัก พวกเขาอาจจะวนกลับเข้ามาหาคุณเหมือนแมวที่เข้ามาคลอเคลียทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นคนสำคัญที่สุด แต่พอความสัมพันธ์เริ่มจะจริงจังเกินไป หรือคุณเริ่มพยายามจะจับหรืออุ้มเขาไว้ เรียกร้องความใกล้ชิด สัญญาณอันตรายในหัวของพวกเขาจะดังขึ้น พวกเขาจะรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียอิสรภาพและถูกกักขัง และนั่นคือตอนที่พวกเขาจะสะบัดตัวหนี หายเงียบไป หรือสร้างกำแพงขึ้นมาทันที วงจรดึงผลักนี้ทำให้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ด้วยรู้สึกสับสนมาก มันเหมือนการติดอยู่ในเกมที่คาดเดาไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างแรงดึงดูดที่เสพติดอย่างรุนแรง การเข้าใจเรื่อง avoidance attachment จึงเป็นการเปลี่ยนมุมมองของเราจากทำไมเขาถึงเย็นชากับเรา ไปเป็นอะไรที่ทำให้เขาต้องสร้างกำแพงนี้ขึ้นมา มันทำให้เรามองเห็นความเปราะบางที่ซ่อนอยู่หลังความแข็งแกร่ง และมองเห็นเด็กน้อยที่ซ่อนอยู่ในร่างของผู้ใหญ่ที่กลัวการถูกทอดทิ้ง การมองด้วยความเข้าใจนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับพฤติกรรมที่ทำร้ายจิตใจนะครับ แต่มันช่วยให้เราไม่เอาพฤติกรรมของเขามาผูกติดกับคุณค่าในตัวเรา เราจะเข้าใจได้ว่าการที่เขาถอยห่างไป ไม่ใช่เพราะเราดีไม่พอ แต่เป็นเพราะกลไกป้องกันตัวเองของเขากำลังทำงาน และความเข้าใจนี้เองที่อาจจะเป็นกุญแจดอกแรกที่จะทำให้คนแบบนี้รู้สึกปลอดภัย พอที่จะค่อยๆ ลดกำแพงของตัวเองลง เมื่อเขารู้สึกว่าได้อยู่กับคนที่ไม่พยายามจะเปลี่ยนแปลงเขา แต่เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นจริง ๆ Conclusion and Empowerment พอเราคุยกันมาทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าเสน่ห์อันน่าประหลาดของคนเย็นชานั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือรสนิยมผิวเผินเลยครับ แต่มันเป็นผลจากกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนหลายชั้นทำงานร่วมกัน ทั้งเสน่ห์แห่งความลึกลับที่กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเรา ภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งที่ทำให้เรารู้สึกมั่นคง หลักการแห่งความขาดแคลนที่ทำให้ความสนใจของพวกเขามีค่ามหาศาล ปรากฏการณ์ผ้าใบสีขาวที่เปิดให้เราจินตนาการถึงคนในอุดมคติ สัญชาตญาณผู้เยียวยาที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย และที่สำคัญที่สุดคือ รากฐานจากจิตวิทยาความผูกพันแบบหลีกหนี ที่เกิดจากความขัดแย้งในใจ ระหว่างความต้องการความรักและความกลัวที่จะเจ็บ หัวใจสำคัญที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อความเย็นชาครับ เราได้เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่การไร้ความรู้สึก แต่คือเกราะป้องกันที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องหัวใจที่เคยเปราะบาง พวกเขาไม่ใช่คนไม่มีหัวใจ แต่คือคนที่เคยใช้หัวใจอย่างเต็มที่จนมันแตกสลาย และความเย็นชาก็คือวิธีที่สมองเลือกใช้เพื่อจะเดินต่อไปได้ แล้วการเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้จะมีประโยชน์กับเราอย่างไร สำหรับคนที่กำลังหลงเสน่ห์หรือคบกับคนเย็นชา ความรู้นี้จะช่วยให้คุณเข้าใจเขามากขึ้น คุณจะเลิกถามตัวเองว่าฉันทำอะไรผิด หรือฉันดีไม่พอเหรอ และเริ่มเข้าใจว่าพฤติกรรมของเขาเป็นผลมาจากอดีต ไม่ได้สะท้อนคุณค่าในตัวคุณ มันจะช่วยให้คุณมอบพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขา แต่อย่างไรก็ตาม คุณต้องรักตัวเองให้มากพอที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์นั้นเริ่มบั่นทอน และต้องถอยออกมาดูแลหัวใจตัวเองเช่นกัน สำหรับคนที่มองว่าตัวเองเป็นคนเย็นชา ผมหวังว่าสิ่งนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณไม่ได้ผิดปกติ คุณแค่มีกลไกป้องกันตัวที่ทำงานอย่างแข็งขันเท่านั้น การตระหนักรู้ถึงรูปแบบความผูกพันของตัวเองคือก้าวแรกที่สำคัญที่จะเยียวยา มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การค่อยๆเรียนรู้ที่จะเปิดใจ และไว้วางใจคนที่คู่ควร จะทำให้คุณได้สัมผัสกับความอบอุ่น และความเชื่อมโยงที่แท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่หัวใจของคุณโหยหามาตลอด และสำหรับเราทุกคน การเข้าใจเสน่ห์ของคนเย็นชา ก็คือการเข้าใจแง่มุมหนึ่งของความเป็นมนุษย์ที่ซับซ้อน มันสอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่เห็นภายนอกอาจไม่ใช่ทั้งหมดเสมอไป และสอนให้เรามองลึกลงไปในบาดแผล และความเปราะบางที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกำแพงของกันและกัน สุดท้ายนี้ผมอยากชวนทุกคนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ คุณเคยเจอคนที่มีเสน่ห์แบบนี้ไหม หรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนแบบนั้นเสียเอง ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไร และคุณรับมือกับมันแบบไหน ลองคอมเมนต์เล่าเรื่องราวของคุณให้พวกเราฟังหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวของคุณจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกหลายคนแน่นอน และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาที่เจาะลึกจิตวิทยามนุษย์แบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้น่ารู้อีกมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ และการเติบโตภายในสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ